ยาหอมชนะลม108จำพวกวัดโพธิ์ ยาหอมชนะลม108จำพวกวัดโพธิ์ สรรพคุณ แก้ลมกองละเอียด ลมขึ้นเบื้องสูง ลมชักสลบ หน้ามืดตามัว วิงเวียนศีรษะ อ่อนเพลีย สมองมึนงง ประสาทพิการ ใจคอหงุดหงิด ยาหอมชนะลม108จำพวกวัดโพธิ์ สามารถระงับอาการเมาต่างๆ เช่น เมาคลื่น เมารถ เมาเรือ หรือพิษลมฮ้อน ทำให้ฮ้อนในหัวอก ใส่น้ำดอกไม้เทศเป็นน้ำกระสาย รับประทานเป็นประจำ ยานี่บำรุงกำลัง บำรุงสมอง บำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น บำรุงสุขภาพให้แข็งแรง ยาหอมชนะลม108จำพวกวัดโพธิ์ รับประทานเป็นประจำ เป็นยาอายุวัฒนะทำให้อายุยืน ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สตรีมีครรภ์ก็รับประทานได้ ท่านที่เป็นโรคกระเพาะรับประทานหลังอาหาร วิธีใส่ รับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนกาแฟ ผสมน้ำร้อนหรือน้ำเย็นรับประทานก็ได้ ลมอัมพาตกินกับน้ำบักนาว จุกเสียด น้ำขิงต้ม มูกเลือดใส่น้ำเปลือกแคต้ม ยาหอมชนะลม108จำพวกวัดโพธิ์ท่าเตียน แวะมาดูมาชมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เด้อพี่น้องเด้อ ยาหอมชนะลม108จำพวกวัดโพธิ์ น้ำมันโอสถทิพย์ตำรับวัดโพธิ์ สรรพคุณแก้อัมพาต มีอาการเหน็บเสียวตามร่างกาย มือเท้าตาย แก้ปวดตามคอตามสันหลังและบั้นเอว แก้เส้นเอ็นพิการ สมานกระดูกที่แตกหรือหัก แก้ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย แก้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำ แก้คันตามผิวหนัง และใส่แผลสดก็ได้ ทาแก้ริดสีดวงทวารก็ได้ น้ำมันขนาดนี้ห้ามรับประทาน ใส่ทาเฉพาะภายนอกเท่านั้นเด้อ น้ำมันโอสถทิพย์ตำรับวัดโพธิ์มีหลายสีหลายขนาดให้ท่านเลือก น้ำมันโอสถทิพย์ตำรับวัดโพธิ์ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เด้อ มื้อนี้มีผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายถึงที่กันแล้ว ยาหอมบำรุงหัวใจ ยาหอมบำรุงหัวใจ สรรพคุณเป็นยาบำรุงหัวใจ แก้อาการเหนื่อยหอบ อ่อนเพลียง่าย ไร้เรี่ยวแรง รู้สึกวาบหวิวหัวใจ หน้ามืดใจสั่น แน่นหน้าอก เหมือนมีของหนักวางทับหัวใจ หายใจบ่สะดวก เสียวหัวใจ ใจเต้นผิดปกติ ตกใจง่าย โมโหง่าย หงุดหงิดหัวใจ แก้นอนบ่หลับ เวียนมึนศีรษะ เป็นยาบำรุงสมอง บำรุงประสาทให้สดใส บำรุงหัวใจให้สดชื่น บำรุงสุขภาพให้แข็งแรง รับประทานเป็นประจำ เป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้อายุยืน วิธีใช้ ใช้ละลายกับน้ำร้อนครั้งละ 1-2 ช้อนกาแฟ รับประทานเช้าเย็นวันละ 2 ครั้ง หรือผสมน้ำผึ้ง ปั้นเป็นเม็ดเท่าเม็ดพุทรา รับประทานครั้งละ 2 เม็ด ยาหอมบำรุงหัวใจ ยาหอมบำรุงหัวใจ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ผ่านไปผ่านมา มื้อนี้นำผลิตภัณฑ์ดีๆ จากตำรับวัดโพธิ์มาจำหน่ายถึงที่กันแล้ว เชิญแวะเชิญหา แวะเยี่ยมแวะชมกันได้เด้อค่ะเด้อ